ความจำระยะยาว long term memory อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่ นะครับอะไรบ้างนะที่ความจำระยะยาวคือสิ่งที่เราจะไม่ลืมไปได้ง่ายๆมันฝังอยู่ในตัว แฟนเก่าโห <laughs> ความหลังฝังใจเลยนะครับ <laughs> มีอะไรไหมครับ อะไรนะครับ มีหนี้สินกับใครบ้างโอ้นี่เป็นลูกหนี้ที่ดีมากครับ <laughs> นะครับคือเราจำได้ว่าอาจจะไปเคยยืมเงินใครมาบ้างมีอะไรไหมครับนะขอสัก คนที่มีพระคุณกับเราโอ้ขอบคุณนะครับดีมากครับมีขออีกคำตอบหนึ่งครับ เพื่อนในสมัยเรียนได้ครับคือพวกชื่อเพื่อนที่สนิทสนิทแล้วก็อีกท่านหนึ่ง ความประทับใจเช่นอะไรบ้างอะไรบ้างครับยกตัวอย่างชัดๆหน่อยความประทับใจด้านไหนบ้างครับ ความสุขโอเคได้ครับขอบคุณครับ นะครับ เกรด 4ได้4เกรด4เยี่ยมครับยินดีด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือนี่ฮะผมยกตัวอย่างอื่นๆเช่นละชื่อเรา บ้านเลขที่แล้วก็บางครั้งอาจจะหมายถึงตัวยาวๆเช่น หมายเลขบัตรประชาชนจำได้ไหมครับบางคนเนี่ยหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขบัญชีซึ่งบางทีเนี่ยตัวเลขมันหลายตัวก็จริงนะแต่เราเขียนซ้ำเขียนซ้ำบ่อยๆจนกระทั่งจำได้ขึ้นใจเบอร์มือถือของเราจำได้ใช่ไหมครับบ้านเลขที่ที่อยู่ทางไปรษณีย์นั่นคือความจำระยะยาวนั้นข้อมูลบางอย่างถึงแม้ว่ามันจะเยอะก็จริงใช่ไหมหมายเลขต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเราทำซ้ำทำบ่อยๆหมายเลขบัตรเครดิตใช่ไหมในที่สุดเราก็จำคืออะไรก็ตามที่เราใช้ซ้ำๆใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองนะมันก็จะเริ่มจำนะครับจำจนกระทั่งเป็นส่วนหนึ่งของเรานั่นเอง ทีนี้ถามนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยส่วนไหนครับที่จะมีปัญหากับตัวเราหรือเราคิดว่าปัญหามากกว่ากัน ระหว่างความจำระยะสั้นกับระยะยาวใครคิดว่าในชีวิตตัวเองเนี่ยคือหมายถึงลืมนั่นเองนะว่าลืมความจำระยะสั้นมากกว่าความจำระยะยาวครับช่วยยกมือหน่อยความจำระยะสั้นมากกว่านะแล้วใครที่คิดว่ามีปัญหาเรื่องความจำระยะยาวครับมีปัญหาเรื่องความจำระยะยาวดีมากนะเพราะถ้า มีปัญหาเรื่องความจำระยะยาวนี้ต้องไปพบแพทย์ <laughs> นะครับคือหมายถึงว่าปัญหาความจำระยะยาวฉันจำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้ นะจำหน้าสามีตัวเองไม่ได้นี่เรื่องใหญ่ <laughs> ใช่ไหมคือความจำระยะยาวพวกนี้นะส่วนใหญ่สมองจะกระทบกระเทือนอย่างที่เราดูหนังใช่ไหมตัวละเอกพระเอกนางเอกสมองกระทบกระเทือนอย่าง X-Men นะวูล์ฟเวอรีนนะโดนปืนยิงปั้งนะลืมไปหมดเลยว่าตัวเองเป็นใครนะนี่คือมีปัญหาเรื่องสมองส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาความจำระยะสั้น นะคือมันสั้นมากจนเราดึงมาไม่ได้ดึงมาไม่ทัน นะแต่ในวันนี้นะผมจะเสนอมุมมองใหม่นะที่จะทำให้เกิดกำลังใจมากขึ้น นะนักจิตวิทยาหรือคนที่ฝึกความจำเพื่อว่าความจำมี2ประเภทเท่านั้นคือ ความจำที่ฝึกแล้วกับความจำที่ยังไม่ได้ฝึก เพราะฉะนั้นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับที่เราต้องการจำเราสามารถจำแล้วมันสามารถจำจนกระทั่งเป็นความจำระยะยาวได้เลยถ้าเราต้องการ ใช่ไหมปัญหาก็คือว่าเราไม่เคยฝึกความจำมาก่อนใช่ไหมมีโรงเรียนไหนหรือมีมหาวิทยาลัยไหนครับที่มีสอนว่าวิชาเรื่องการฝึกความจำอย่างเป็นระบบไม่มีนะครับจุฬาเราก็ไม่มีนะครับคือหมายถึงมันไม่ได้อยู่ในวิชาที่เป็นวิชาที่ต้องทุกคนต้องบังคับเรียนนะครับแต่มีเป็นวิชากิจกรรมพิเศษเท่านั้นเอง นะครับในโลกเนี่ยคนถึงบ่นเรื่องความจำมันเยอะมากนะแล้วทำให้ความจำเป็นยาขมเพราะว่าในระบบการศึกษาไม่เคยมีการสอนวิธีฝึกความจำอย่างเป็นระบบนะซึ่งวันนี้เราจะได้ฝึกนั่นเองว่าการฝึกความจำอย่างเป็นระบบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากนะครับแล้วถ้าใครอยู่กระทรวงศึกษาเนี่ยก็จะลองนำเสนอดูนะว่าไปใส่ในหลักสูตรนะเด็กเราอีกหน่อยจะจำเก่งแล้วก็คิดเก่งได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับความจำ นะว่าความเชื่อที่คนทั้งโลกส่วนใหญ่เชื่อกันน่ะมีอะไรบ้าง นะครับความเชื่อเรื่องแรกคือนะครับอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำนะฮะถึงเรามีเพลงด้วยซ้ำนะเพลงสมัยก่อนมีเพลง Hot Pepper นะอยากสิ่งที่อยากลืมอยาก นะครับอยากลืมกับจำอยากจำกับลืมนะครับอยากจำกับลืมก็คือมันนะคือความจำระยะสั้นมันสั้นมากซะจนเราจำมันไม่ได้ดึงมาไม่ได้ ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกนะว่าถ้าเรา อยากจำ เราจะจำได้แม่นจำได้นานแต่ถ้าอยากลืมกับจำ นะครับเช่นเดียวกันนะครับคนจำนวนมากเลยก็จะมีปัญหาว่าเช่นนะถ้าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเพิ่งอกหักเพิ่งเลิกกับแฟนมาใช่ไหมอยากจะลืมแฟนแต่ยิ่งอยากลืมเท่าไหร่ยิ่งจำได้มากเท่านั้นนะครับหรืออยากลืมเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับวิธีการอยากลืมกับจำเนี่ยที่จริงแล้วเรื่องนี้แก้ง่ายมากเลย คือเราอย่าไปคิดถึงมันอีก นะสาเหตุที่คนจำนวนมากบอกว่าอยากจะลืมเรื่องนี้แล้วกลับยิ่งจำมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปอยากลืมปั๊บเท่ากับเราไปคิดเรื่องนั้นซ้ำ นะครับเปรียบเทียบเหมือนกับเรามีจุดอยู่บนกระดาษแล้วก็ไปเขียนจุดอีก นะเราว่าอยากลืมเรื่องนี้แล้วก็ไปคิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ายิ่งเราอยากลืมเรื่องนี้กลับไปยิ่งตอกย้ำเราจะยิ่งจำได้มากขึ้นเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นวิธีเรื่องอยากลืมกับจำแก้ง่ายมากเลยถ้าใครที่ฝึกสติฝึกสมาธิมานะก็คือศาสนาพุทธสอนให้เรามีสติรู้ทันความคิดนั่นเองถ้าเรารู้ทันความคิดของเราเราไม่ไปคิดเรื่องนั้นอีกนะครับมันก็จะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดมันก็จะลืมเพราะฉะนั้นเรื่องลืมมันคือเรื่องธรรมชาติ นะครับเรื่องลืมเนี่ยการลืมธรรมชาติถ้าเราอย่าไปคิดถึงมันเราอย่าไปคิดว่าเราอยากจะลืมเรื่องนี้เหมือนกับ เคยมีไหมครับที่ว่าเรานอนไม่หลับเนี่ยแล้วเราบอกว่าอยากจะนอนให้หลับมันจะยิ่งนอนไม่หลับมากขึ้น ใช่ไหมถ้าเราไม่สนใจมันซะนะปั๊บหนึ่งเดี๋ยวจะผลอยหลับนะแต่ถ้าคนที่นอนไม่หลับเนี่ยเราบอกฉันจะต้องหลับให้ได้ยิ่งเครียดเนี่ยมันกลับจะยิ่งไม่หลับด้วยซ้ำ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องเดียวกันเองถ้าเราอยากจะลืมเรื่องไหนอย่าไปคิดเรื่องนั้นอีกทันทีที่รู้ว่าเราคิดเรื่องนั้นปั๊บหยุดคิดนะครับก็คือฝึกสติในพุทธศาสนานั่นเองนะสอนให้เรามีสติรู้ทันความคิดแล้วก็จะหยุดความคิดนั้นได้นะปล่อยวางความคิดนั่นเอง นะครับมาดูความเชื่อเรื่องที่2นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดกันเยอะมากนะครับอย่างผมเนี่ยเพื่อนวิศวะด้วยกันนะอายุเราหลักสี่เราจะพูดเรื่องนี้พูดเยอะแล้วเลยบอกว่าโหเดี๋ยวนี้ความจำเราสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เลยก็คือยิ่งอายุมากขึ้นความจำยิ่งแย่ลง มีใครเห็นด้วยไหมครับช่วยยกมือหน่อย เห็นด้วยผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยคือเราจะเห็นจากตัวอย่างคนรอบตัว ใช่ไหมบรรดาผู้ใหญ่ของเราผู้อาวุโสอยู่ในบ้านเราก็แน่นอนว่าคนแก่ที่คนอายุมากที่ก่อนเริ่มเลื่อนเลือนก็เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ เราไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเขาบอกว่าถ้าเรามีเรื่องที่เราจำเนี่ย 100% นะครับมีเรื่องที่เราจำได้100เรื่องบางทีเราลืมไป5เรื่องแค่นั้นเอง นะครับแต่เราไปมองว่า5เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเรายังจำได้อีก 95% เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องลืมเช่นเดียวกันนะครับแม้แต่คนที่เป็นนักแข่งความจำโลกเป็นเซียนความจำโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาก็มีการลืมกันบ้างแต่เราอย่าไปจดจ่อเราอย่าไปสนใจเรื่องที่เราลืมนะครับถ้ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายคือเรื่องสำคัญมากเช่นประเภทจำทางกลับบ้านไม่ได้หรือจนกระทั่งช่วยเหลือชีวิตประจำวันไม่ได้เนี่ยนี่ต้องไปพบแพทย์นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราไปสนใจว่าเราลืมใช่ไหมทั้งที่เปอร์เซ็นต์การลืมมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราจำได้ทั้งหมดในชีวิตนะครับเราก็เลยรู้สึกเริ่มกลัวว่า ความจำเราไม่ค่อยดีละแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติ นะครับ นะธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับว่านะถ้าในมุมมองธรรมะนะฮะอาจารย์ธรรมะท่านหนึ่งบอกการที่ให้คนสูงอายุลืมเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องละนะเพราะไม่งั้นบางครั้งมันมีความจำที่เจ็บปวดใช่ไหมแล้วชีวิตต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความเจ็บปวดความคิดต่างๆนะเพราะฉะนั้นสมองก็จะให้ลืมไปซะนะเพื่อจะได้อยู่ได้อย่างมีความสุขแต่เช่นเดียวกัน นะครับกรณีนี้จริงบางส่วนไม่จริงเสมอไปนะผมขอยกตัวอย่างนะครับแชมป์ความจำโลกนะครับปี 2007นะครับชื่อดร.กุนเทอร์เป็นชาวเยอรมันนะครับตอนนี้ท่านก็อายุ50กว่าแล้วนะเป็นแชมป์ความจำโลกปี 2007นะครับก็อายุ50กว่าสินะการแข่งความจำโลกเป็นการแข่งพลังสมองครั้งใหญ่เช่นจะต้องจำไพ่นะครับ เป็น10 สำรับใน1ชั่วโมงจำตัวเลข 1,000 ตัวใน1ชั่วโมงนะครับจำอะไรแบบโหแบบพิสดารพันลึกพวกผมไปมานะครับเมื่อ3ปีที่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าคนสูงอายุนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องความจำแย่นะครับผมก็ไปพบตัวจริงท่านนะที่กวางโจวประเทศจีนเมื่อ3ปีที่แล้วนะตัวสูงใหญ่สุขภาพแข็งแรง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สูงอายุนะครับถ้าเรามีการฝึกความจำอยู่เสมอความจำเราจะดีกว่าคนหนุ่มคนสาวด้วยซ้ำนะครับคือมันเรื่องการฝึกฝนนั่นเอง ต่อมานะความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งคือความจำดีไม่ใช่เรื่องจำเป็น ใช่ไหมตอนนี้เช่นเดียวกันนะกลายเป็นความเชื่อผิดๆนะของคนในวงการศึกษาบางคนที่คิดว่าต่อไปเนี่ยเราจะเรียนสอนให้เด็กรู้จักคิดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปจำอะไรหรอกใช่ไหมทุกอย่างมีอยู่ใน Google แล้วนะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราไม่เห็นไม่ต้องจำอะไรเลยถามว่าความเชื่อนี้ถูกต้องจริงเหรอ ไม่จริงนะครับยิ่งการเรียนระดับการศึกษาชั้นสูงนะครับอย่างผมอยู่ภาคคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับซึ่งในบางหลักสูตรเนี่ยจะมีการสอบนะครับที่เขาเรียก Certificate เนี่ยยิ่งเรียนระดับสูงยิ่งต้องจำเยอะมากเลยนะครับหรือดูง่ายๆในชีวิตประจำวัน เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับกุญแจรถกุญแจบ้านนะพาสปอร์ตจะขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วพาสปอร์ตไปไว้ไหนกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเห็นไหมถึงตอนนี้เราจะรู้ว่าความจำดีสำคัญหรือเปล่า <laughs> นะครับนะหรืออย่างในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับในทางด้านคอมพิวเตอร์นะฮะที่เขาจะต้องมี password มีรหัสผ่านต่างๆนะครับเรามาเจอนะครับเจอต้องตั้งรหัสผ่านมากมายแล้วเคยเจอมาอยู่ดีๆนึกไม่ออกรหัส password เราใช้คืออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะขอแนะนำนะครับเคล็ดลับอันแรกเลย คือในคอมพิวเตอร์ นะครับเขาจะมีบอกว่าให้จำ password เอาไว้ใช่ไหมอย่างเช่นเวลาที่เราเข้า Gmail เข้าเว็บไซต์ไหนตามเข้า Facebook จำ password อย่าให้เครื่องจำ password ให้เราเด็ดขาด นะครับทุกครั้งเนี่ยให้ยอมเสียเวลาป้อน password ด้วยตัวเองนะวิธีนี้จะมีข้อดีอยู่2เรื่อง นะครับเรื่องแรกก็คือการที่เราป้อน password ด้วยตัวเองนั้นจะทำให้เราจำ password ได้ เพราะถ้าเราให้เครื่องจำ password ให้เราปั๊บนะคือมันจะสะดวกสบายในช่วงหนึ่งนะแต่พอสักพักหนึ่งถ้าเราไปใช้เครื่องอื่นที่เครื่องไม่ได้จำ password ให้เราเราจะลืมนะเพราะเราไม่ได้ใช้บ่อยๆอันนี้คือปัญหาแรกนะครับก็คือว่าคนบางคนเนี่ยหลายคนเลยไม่ใช่หรือส่วนใหญ่เลยถ้าให้เครื่องจำ password ไปปั๊บในที่สุดตัวเองจะลืมเองเพราะไม่ได้ใช้ นะปัญหาข้อที่2ซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงยิ่งกว่านี้ คือถ้าเราให้เครื่องคอมพิวเตอร์จำ password ให้เราแล้วถ้าเครื่องนั้นมีแฮกเกอร์เจาะเข้าไป แฮกเกอร์จะดูด password ในเครื่องเราขึ้นมาได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆนะต้องระวังมากเลยนะไม่ควรให้เครื่องคอมพิวเตอร์จำ password ให้เราถึงจะเป็นเครื่องที่เราใช้ก็ตามที นะครับงั้นวิธีนี้นี่ก็คือเคล็ดลับอันแรกนะครับเพราะปัจจุบันนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จำ password นะผมจะไม่ให้เครื่องจำเลยนะจะป้อนด้วยตัวเองทุกครั้งนะเพื่อให้รับประกันได้ว่าเราจำ password ได้แน่นอน นะครับแล้วก็นะถ้าเรามีความจำดีซึ่งความจำดีเกี่ยวข้องกับการสังเกตนะครับก็จะทำให้เราสามารถเช่นระบุตัวผู้ร้ายจำเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงวิธีการจำทะเบียนรถแท็กซี่ให้ฟังนะว่าถ้าใครต้องขึ้นรถแท็กซี่บ่อยๆต้องเดินทางบ่อยๆเราจะมีวิธีการจำตัวเลขได้ไงบ้าง นะครับต่อมาเราจะมาดูทำไมเราถึงลืมใช่ไหมตอนนี้ทุกท่านก็คงเห็นความเชื่อเมื่อสักครู่นี้คือความเชื่อที่ไม่ถูกนะครับนะความจำดีไม่ใช่เรื่องจำเป็นนี้ไม่ถูกนะความจำดีเนี่ยสำคัญมากนะในเรื่องไหนก็ตามนะครับอายุมากก็มีความจำดีได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความเชื่อหรือนะถ้าต่อไปเราอยากจะจำเรื่องไหนก็ตามเราก็ต้องจำได้นะอยากลืมก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับคือเราเปลี่ยนความเชื่อเรื่องนี้ ต่อมานะทำไมเราถึงลืมอันที่หนึ่งลองสังเกตตัวเองถ้าเราไม่สนใจเรื่องไหนก็ตามทีใช่ไหมครับเราจะลืมเรื่องนั้นได้ง่ายเช่นนะถูกบังคับให้มานั่งเรียนหรือถูกให้ทำอะไรต่างๆนะที่เราไม่ได้มีความสนใจนะเพราะเราก็จะลืมง่ายเพราะว่านะเพราะเราจะไม่สนใจนั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเด็กๆจึงเป็นเรื่องธรรมดามากที่ว่าเด็กบางคนจะไม่ชอบเรียนบางวิชาใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรืออาจารย์สอนก็ไม่ค่อยสนใจก็จะทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนัก นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็จะขอพูดเรื่องนี้นะเขาบอกว่าอย่างเวลาถ้าเราอ่อนวิชาไหนเราควรจะต้องทำไงครับแต่ว่าเรามีลูกหลานที่ลูกหลานบอกว่าอ่อนวิชาเลขแต่เก่งภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราก็ควรทำยังไงครับ ควรจะต้องให้ไปติววิชาเลขเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าอ่อนวิชานี้ปัจจุบันนะครับ คนในวงการพัฒนาตัวเองบอกว่าเป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูก อ่อนวิชาไหน ก็แน่นอนอ่อนอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำไปเน้นวิชาที่เก่งๆให้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่อนซะจนแบบแย่ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปสนใจว่าเราอ่อนด้านไหนเราไปทำด้านนั้นให้ดีขึ้นแต่ส่วนที่เราเก่งอยู่แล้วเนี่ยเรากลับไปละเลยเพราะฉะนั้นส่วนไหนที่เรารู้ว่าเก่งลูกหลานเราเก่งปั๊บรีบสนับสนุนให้เต็มที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกเราเก่งภาษาไทยแต่งกลอนเก่งปั๊บหาวิธีสนับสนุนให้เต็มที่เลยคือจะอ่อนเลขก็ไม่เป็นไรเพราะเด็กเขาไม่ชอบวิชาเลขก็จะเกิดมาจากปัญหาเช่นตัวเขาไม่ชอบเลขหรือครูอาจจะสอนได้ไม่ค่อยดีนะเพราะปัญหาเรื่องการเรียนบางวิชาเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอาจารย์ด้วยถ้าอาจารย์สอนเก่งนะครับเด็กก็จะมีแรงบันดาลใจอยากจะเรียนนะแต่ถ้าอาจารย์สอนแล้วฟังเข้าใจยากเด็กก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะฉะนั้นตัวครูอาจารย์ก็จะมีผลกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ใจลอย นะแต่กี้นี้มีใครคิดถึงบ้านหรือยังคิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเลิกสักทีเมื่อไหร่จะเบรกนะ <laughs> นะครับเป็นเรื่องปกติเช่นกันนะครับการใจลอยนะครับถ้าเราฝึกสติดีก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกความจำเรื่องหนึ่งเลยถ้าเป็นไปได้ก็ควรหาโอกาสไปฝึกสมาธินะครับความจำดีกับสมาธิคือเรื่องเดียวกันถ้าเรามีความจำดีใช่ไหมครับเราก็นะครับ จะทำให้สมาธิดีด้วยหรือถ้าเราเป็นคนที่มีสมาธิดีอยู่แล้วมีสติดีเราก็จะจำได้ดีขึ้นนะครับเป็นเรื่องเดียวกัน อารมณ์ต่างๆที่แปรปรวนกันไปนะแปรปรวนกันไปเครียดกันไปดีใจกันไปนะครับเวลาที่เราเรียนรู้อะไรก็ตามทีมันจะเรียนรู้ได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือไม่ใช่เรื่องเฉพาะความจำเท่านั้นนะในการเรียนรู้ทุกเรื่องเลยนะครับถ้าเรามีอารมณ์ที่แปรปรวนมีอารมณ์หมายถึงที่ขณะนั้นยังอารมณ์ไม่ค่อยเป็นกลางๆการเรียนรู้เรื่องต่างๆก็จะทำได้ยากใช่ไหมครับเช่นบางทีดีใจเกินไปก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะครับเครียดเกินไปนะครับเศร้าเกินไปนะอารมณ์ต่างๆที่มากจนเกินไปก็จะไม่ดีจะทำให้การเรียนรู้นั้นได้ทำได้ไม่เต็มที่นั่นเอง ครับทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการใช้จินตภาพก็คือว่าเทคนิคที่เราจะฝึกความจำในวันนี้เราจะใช้เรื่องของจินตภาพ นะครับจินตภาพคืออะไรจินตภาพก็คือภาพที่อยู่ในใจเรานะครับว่าภาพที่อยู่ในใจเราเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถจำต่างๆแล้วก็เรียนรู้เรื่องต่างๆได้ดีขึ้น นะครับตอนนี้ขอให้ทุกคนมองนะครับรูปนี้ก็คือเหมือนกับรูปของธงชาติญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับลองตั้งใจมองให้เต็มที่เลยวงกลมสีแดงในพื้นสีขาว นะครับมองตั้งใจตั้งสติตั้งสมาธิให้เต็มที่นะครับ จากนั้นให้ลองหลับตา นะลองหลับตาดูแล้วลองดูซิว่าเรายังสามารถเห็นรูปวงกลมสีแดงในพื้นขาวได้ชัดไหม นะครับลองลืมตาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ลองมองดูอีกครั้งหนึ่ง นะลองมองตั้งใจมองรูปวงกลมสีแดงครั้งหนึ่ง นะมองสักพักหนึ่งแล้วก็หลับตา เอาละครับเพราะฉะนั้นนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าจินตภาพเองนะครับก็คือจินตภาพก็คือสิ่งที่เราเห็นเวลาที่หลับตาซึ่งบางคนจะเห็นชัดบ้างหรือชัดหรือไม่ชัดบ้างไม่เป็นไรนะครับเซลล์ประสาทของเราเซลล์ในตาเราเนี่ยจะไวต่อแสงสีแดงมากซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับที่ว่าคนจีนโบราณเขารู้นี้จะเห็นไหมครับวันตรุษจีนเนี่ยทุกอย่างจะเป็นสีแดงหมดยาสีที่เป็นมงคลก็คือส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของทางด้านทางสรีรวิทยาของตาเราด้วยก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราอยากจะจำหรือนึกภาพอะไรชัดเจนนะลองนึกภาพสิ่งนั้นเป็นสีแดงตัดกับพื้นขาว นะครับหลักการนี้ก็คือ contrast นะฮะการมีการ contrast กันก็จะช่วยทำให้เห็นภาพต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับต่อมานะตอนนี้จะลองฝึกจินตภาพแบบนี้ก่อนลองนึกถึงใบหน้าคนรักนะครับก็เช่นพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เพื่อนรักของเราลองนึกถึงใบหน้าให้ชัดนึกถึงใบหน้าเขาชัดๆว่าเช่นทรงผมเป็นอย่างไรนะมีรูปโครงหน้าเป็นอย่างไรนะลองนึกถึงใบหน้าคนรักของเรา นะครับจากนึกถึงเส้นทางเมื่อสักครู่ว่าจากบ้านเรามาที่จุฬามาเส้นทางไหนครับ นะลองนึกภาพเส้นทางอยู่เลยว่าตะกี้นี้เรามาเดินทางมาอย่างไรแล้วก็เมื่อสักครู่เราใช้เส้นทางไหนนะครับที่มาที่นี่ นะครับเดี๋ยวเรื่องของเส้นทางนะจะเป็นเทคนิคที่เราจะใช้ในการฝึกความจำได้ โทรศัพท์มือถือนะครับจำได้ไหมว่าโทรศัพท์มือถือสีอะไรครับลองนึกภาพดูสีอะไรยี่ห้ออะไรมีคีย์บอร์ดหรือเป็นทัชสกรีนนะมีที่ชาร์จแบตอยู่ที่ตรงไหนที่ใส่แบตเตอรี่อยู่ที่ตรงไหน นะครับลองนึกภาพให้ชัดๆอาหารที่ทานล่าสุดก็น่าจะเป็นมื้อเช้านะครับถ้าเมื่อสักครู่ใครไม่ได้ทานมื้อเช้าก็นึกถึงเมื่อวานว่าอาหารที่เราทานล่าสุดทานอะไร นะเว็บไซต์ Google ซึ่งทุกคนรู้จัก Google มีลักษณะหน้าตาเป็นไงบ้างครับ Google มีหน้าตาเป็นไงพื้นสีแล้ว Google โดยส่วนใหญ่ปกติสีขาวแล้วก็มีอะไรมีองค์ประกอบอะไรครับที่สำคัญที่สุดเลยถ้าไม่มีตัวนี้ Google ก็ไม่ใช้ Google ก็ต้องมีคำว่า Google แล้วมีกรอบสี่เหลี่ยม นี่ครับอันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่เรียกได้ว่าเรียบง่ายที่สุดในโลกเว็บไซต์หนึ่งเลยทีเดียว ห้องนอนเอาละครับเดี๋ยวเราจะพบว่าห้องนอนจะเป็นสถานที่ที่เราใช้ฝึกความจำหรือพัฒนาความจำของเราได้นะลองนึกภาพห้องนอนเราว่าในห้องนอนที่บ้านของเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างเช่นมีเตียงมีโต๊ะมีโทรทัศน์มีอะไรบ้างนะครับอยู่ในห้องนอนเราลองนึกภาพตำแหน่งต่างๆ เอาละครับเพราะฉะนั้นผมจะเข้าสู่ตัวเนื้อหาเทคนิคการฝึกความจำเลย ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วถ้าใครที่มาเรียนความคิดสร้างสรรค์ผมก็พูดบ้างแต่วันนี้ก็จะพูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับสูตรในการฝึกความจำของเรานะครับเราจะใช้สูตรที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับก็คือ จินตนาการบวกการเชื่อมโยงเท่ากับความจำ นะครับภาษาอังกฤษจินตนาการก็คือ imagination หรือจินตภาพนั่นเองภาพที่เราสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงบางอย่าง association นะครับสองอย่างนี้พอมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันปั๊บจะทำให้เราสามารถจำทุกเรื่องได้ นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเราอยากจะจำเรื่องอะไรก็ตาม มันจะต้องมีการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็หลักการนี้นะครับก็สามารถสรุปเป็นคำสั้นๆ ก็คือคำว่า I am นั่นเอง นะ I ก็คือ imagination A association M memory เห็นไหมเป็นคำที่จำง่ายมากเลย I am นะครับเทคนิคนี้นะครับใช้ในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆทุกเรื่อง ก็คือหมายความว่าถ้าเราต้องการจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ก็ตาม บางทีเวลาเราเรียนเรื่องใหม่ๆเรารู้สึกเข้าใจยากเพราะว่า เราไม่สามารถไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อน ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราสามารถมีการเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยรู้อยู่แล้วนะครับมันจะสามารถทำให้จำแล้วก็เข้าใจเรื่องนั้นได้ง่ายมากขึ้นนะเพราะการเชื่อมโยงวิธีการเชื่อมโยงแบบง่าย ๆ แบบแรก